จีนเขาไม่ได้เชิญฮะ รัฐบาลกัมพูชา แต่เขากลับได้ เชื้อเชิญฮะ กษัตริย์ นโรดมสีหมุนี ท่านผู้ชมเป็นไง เนี่ยเหมือนเป็นการไปแหกหน้าเลย ไม่เชิญฮุนมาเน็ตซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี หรือเชื้อเชิญนายฮุนเซน ประธานวุฒิสภา แต่กลับได้มีการก็ไป ทูลเชิญนโรดมสีหมุนี จนกระทั่งมันก็เลยเกิดเป็นกระแสข่าวหรือว่าจีนนั้น มีการเข้ามาสนับสนุนนะฮะนโรดมสีหมุนี เพื่อมีอำนาจครับแล้วก็ต้องการก็ไป คานอำนาจกับ ฮุนเซนและฮุนมา สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านฮะผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวนะครับข่าวสารที่มันเกิดขึ้นในจีนแล้วก็ในแถบของอาเซียน มันมีกระแสข่าวหนึ่งฮะที่มันออกมาเนี่ยในช่วงสองวันที่ผ่านมา ก็คือกรณีที่จีนฮะได้มีการเชื้อเชิญผู้นำ ยี่สิบหก ประเทศฮะ แต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ย ไม่มีประเทศไทย จนทำให้สังคมไทยเนี่ยนะครับก็มีการตั้งคำถามเอ๊ะตกลงแล้วยังไงเนี่ยนะทำไมจีนเนี่ยบอกว่าเป็นมิตรกับไทย แต่ว่างานสวนสนามครบรอบ แปดสิบ ปีแห่งวันชัยชนะจีนเนี่ยกลับไม่มีไทยปรากฏ ซึ่งเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับมันก็ต้องมีที่มาที่ไปเป็นเรื่องปกติ แต่ที่มันพีคที่สุดนะทำให้คนไทยเนี่ยตั้งคำถามก็คือว่าทำไมถึงได้มีการ เชื้อเชิญกัมพูชา อืมท่านผู้ชมครับฟังแล้วมันแปลกๆไหม ทั้งๆที่ก็มีการนำเสนอข่าวว่าอ้าวไหนบอกว่า จีนไม่เอากัมพูชาแล้วไง เพราะว่า กัมพูชาเนี่ยมีการไปสานสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา ไปจี้จ้ากับอเมริกาหันหลังให้จีนแล้วก็มองว่ากัมพูชานั้นกำลังทรยศหักหลังจีน แต่ไฉนเลยฮะ จีนกลับได้มีการเชื้อเชิญกัมพูชา ไปในงานสวนสนามครบรอบ แปดสิบ ปี ผมเชื่อว่าหลายคนฮะก็รู้สึกว่าต้องสงสัย สงสัยว่ากัมพูชากับจีนนั้นจะมีการเข้ามาอีอ๋อกันอีกแล้วมั้ง แต่ถ้าหากว่าเราเจาะเข้าไปให้ลึกซึ้งฮะท่านผู้ชม ชาติที่กัมพูชา ชาติที่จีนนะฮะมีการเข้ามาเชื้อเชิญเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นในอาเซียนเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่า มันมีไม่ได้ทุกชาติครับขอเชิญ กัมพูชาสปป.ลาวเวียดนาม มาเลเซียอินโดนีเซียและเมียนมาแต่ไม่ได้เชิญไทยกับสิงคโปร์ มันเกิดอะไรขึ้นวะนะฮะมันเกิดอะไรขึ้นวะ ท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าเราจะเจาะลึกกันให้ดีนะ งานสวนสนามแปดสิบปีนะที่จีนมีการเข้ามาเชื้อเชิญเนี่ยนะครับมันเป็นวันครบรอบชัยชนะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับ สาเหตุที่เขาเชิญเนี่ยนะครับก็เพราะว่าประเทศดังกล่าวเนี่ย เป็นประเทศที่เคยถูกกระทำ จากในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และถ้าดูจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาครับย้อนไปเลยฮะเมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยซึ่งถือว่า มันค่อนข้างที่จะชัดเจน ไทย กับญี่ปุ่นนะครับได้มีการลงนามข้อตกลงร่วมกัน ในฐานะพันธมิตรฮะ ไทยกับญี่ปุ่นมีการต่อสู้ครับ กับการขยายดินแดน ในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็อังกฤษ ซึ่งก็ตรงกับในสมัยของรัฐบาลจอมพลป.ครับ จอมพลป.เนี่ยได้เคยมีการส่งทหารบุกเข้าไปยังพื้นที่รัฐฉาน หรือว่าเชียงตุงในปัจจุบันนี้ แล้วก็มีการเข้าไปยึดพื้นที่ดังกล่าว ปัจจุบันนี้ก็เลยเรียกว่าสหรัฐไทยเดิม ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะฮะ ในช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยท่านผู้ชมครับ มันมีความสัมพันธ์กันอย่างมากระหว่างรัฐบาลไทยและญี่ปุ่นถึงขนาดที่ ญี่ปุ่นนะครับมีการเข้ามาไกล่เกลี่ย ก็นำไปสู่การเจรจาสันติภาพที่กรุงโตเกียวครับ แล้วไทยเนี่ยก็ได้ดินแดน ในแถบของอินโดจีนกลับมา และต่อมาครับก็มีการตั้งเป็นจังหวัดพัตตบอง จังหวัดพิบูลสงครามจังหวัดจำปาสักและ จังหวัดล้านช้าง เพราะว่าไทยเนี่ยเคยได้มีการช่วยเหลือญี่ปุ่น แล้วไทยเนี่ยในสมัยนั้นก็ถือว่ามีความร่วมมือทางด้านการเมืองแล้วก็ทางด้านเศรษฐกิจกับญี่ปุ่นฮะ แล้วในช่วงเวลานั้นเนี่ยถือว่ากองทัพไทยเนี่ยค่อนข้างจะบูมอย่างมากครับเรือดำน้ำเนี่ย เราก็มีก่อนนะสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ไทยเนี่ยก็เคยมีการซื้อเครื่องบินนะฮะ จากญี่ปุ่นนะ เห็นไหมฮะว่าเมื่อก่อนนั้นเนี่ยกองทัพไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะเกรียงไกรมาก ทีนี้ก็เลยมีการย้อนเข้ามาสู่ในข่าวปัจจุบันครับ ว่าทำไมจีนถึงไม่ได้มีการเชื้อเชิญไทยเข้าไป ก็เพราะว่าไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยเป็นพันธมิตรกันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ว่าในขณะที่จีนในสมัยนั้นเนี่ยเขาเป็นผู้ถูกกระทำเพราะว่าญี่ปุ่นเป็นคนลุกลาน แล้วไทยก็เป็นพันธมิตร เพราะฉะนั้นงาน แปดสิบ ปีเนี่ยไม่แปลกแล้วครับที่เขาจะไม่มีการเชื้อเชิญไทยเข้าไป เพราะว่างานดังกล่าวเนี่ยมันเป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์ในอดีตย้อนหลังที่ผ่านมา สปป.ลาวเวียดนามกัมพูชาเนี่ยเขาถูกกระทำแต่ว่าไทยเป็นมิตรกับญี่ปุ่นไงฮะเขาก็เลยไม่เชิญไป จีนเขาไม่ได้เชิญฮะรัฐบาลกัมพูชา แต่เขากลับได้เชื้อเชิญฮะกษัตริย์นโรดมสีหมุนีท่านผู้ชมเป็นไงเนี่ยเหมือนเป็นการไปแหกหน้าเลย ไม่เชิญฮุนมาเน็ตซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี หรือเชื้อเชิญนายฮุนเซน ประธานวุฒิสภา แต่กลับได้มีการก็ไปทูลเชิญณโรดมสีหมุนี จนกระทั่งมันก็เลยเกิดเป็นกระแสข่าวหรือว่าจีนนั้นมีการเข้ามาสนับสนุนนะฮะนโรดมสีหมุนี เพื่อมีอำนาจครับ แล้วก็ต้องการก็ไปคานอำนาจกับฮุนเซนและฮุนมาเน็ต ตรงนี้เป็นกระแสข่าวลือนะ แต่ว่าท่านผู้ชมครับมันก็ได้ผล ทุกกระแสข่าวลือนะครับ ที่ฮุนเซนเนี่ยตอนนี้นะนั่งไม่ติดแล้วครับ เขาเสพทุกข่าวที่มาจากทุกทิศทุกทาง จนเกิดอาการหลอนไปหมดแล้ว ทุกอย่างได้กลายเป็นข่าวจริงหมดในมุมมองของเขา แม้กระทั่งแม้กระทั่งการไปของนโรดมสีหมุนีนี่ก็เหมือนกัน จนกระทั่งเกิดเรื่องของกระแสข่าวลือฮุนเซนเนี่ยก็ถือว่าเขาก็คิดฮะแล้วก็หลอนเป็นอย่างมาก